You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름 다
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมาสอน how to เกี่ยวกับตาค่ะ ช่วงนี้นะคะจิ๊บจะชอบแต่งตาหลาย ๆ แบบนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ แล้วแต่ความว่าวันนี้จะทำแบบไหนอะไรอย่างนี้วันนี้นะคะ เนื่องจากไปอ่านหนังสือพวก magazine ญี่ปุ่นมาเยอะ แล้วก็เห็นว่าเขาชอบแต่งแนวตาตกกันนะคะ ให้ดูแบ๊วๆตาใหญ่ขึ้นนะคะ ให้ดูเกินจริงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะมาสอนเพื่อนๆทำดูนะคะทำไม่ยากค่ะเดี๋ยวค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบตกลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตาที่ใหญ่กว่า ตาจริงเรานะคะ ใช้ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างนะทำไม่ยากค่ะ ยังไงก็ติดตามในวิดีโอดีกว่าเลยเนาะ
เริ่มกันเลยเนาะหน้านี้ก็คือเป็นหน้าที่ลงเครื่องบำรุงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้แดดแรงนะคะ ร้อนมากๆเลย อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะจำเป็นมากๆเลยนะจ๊ะโอเค ตัวแรกที่จะใช้นะคะ จะต้องการให้มีเมคอัพที่ติดทนนานนะคะแล้วก็มีตัวช่วยค่ะ ตัวนี้ค่ะเซซาน Make Keep Mist นะคะ ก็คือ หน้าตาแพ็กเกจเขาเป็นแบบนี้ นี่อย่างนี้ ใช่อย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ใช้เพื่อทำให้เมคอัพนะคะ ติดทนนานนะคะทำให้ควบคุมความมันด้วยนะจ๊ะ ก็ feel คล้ายๆกับเป็น แม็กแนวแม็กฟิกอะไรอย่างเงี้ยให้หน้าเราเนี่ยเมคอัพเราติดทนนานนะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะเรียบนุ่มลื่นขึ้นด้วยนะคะ ภายใน 10 วินาทีนี่เขาบอกมานะจ๊ะ โอเค แล้วก็เขย่าซะหน่อยไหมอ่ะฉีดนะคะ หลับตาฉีดพ่นไปที่หน้าเลย โอเค พอฉีดเสร็จนะคะ ไม่ต้องฉีดเยอะนะคะ ฉีดนิดเดียว จิ๊บว่าชอบตบๆนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วจ้ะ ตัวแรกที่จะใช้นะคะ เป็นรองพื้นค่ะ ของ lotree Triple Balance Liquid Foundation นะคะ ตัวนี้ลองใช้มาหลายครั้งแล้วก็ชอบนะ เนื้อก็ค่อนข้างจะข้นแล้วก็ปกปิด ระดับกลางถึงระดับมากนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่ชอบเนื้อปกปิดก็ตัวนี้ก็โอเคนะคะ จะใช้สีเบอร์ 21 นะจ๊ะ 21 ก็ลงนะคะ ต่อไปคอนซีลเลอร์จิ๊บใช้อันนี้ค่ะ ของ Catrice นะคะ อันนี้ซื้อที่ Loft นะคะ ราคาแค่ประมาณ 160 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ต้องการ คอนซีลเลอร์ที่ราคาไม่แพงมากตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ มันจะเป็นรูปแบบ stick อย่างเงี้ยค่ะ สีจิ๊บใช้สี 010 Warm Beige ค่ะ สีค่อนข้างขาวนิดนึงนะคะ ตัวนี้เราก็ทาลงไปใต้ตาอย่างนี้ได้เลยค่ะ พอเราทาเกลี่ยลงไปนิดนึงนะคะ เราค่อยใช้นิ้วเกลี่ยอีกทีนึงนะคะ ไว้ปกปิดรอยคล้ำใต้ตานะคะ ในราคาที่ไม่แพงมาก ตัวนี้จิ๊บก็ใช้บ่อยเหมือนกัน ค่ะต่อไปขอลง Eye Primer ก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงแป้ง Eye Primer ตัวนี้คือใช้ของ missha ค่ะ missha Goodbye Crease Eye Makeup Primer นะคะ เบอร์ 1 สี clear ค่ะ ตัวนี้สามารถลงใต้ตาได้ด้วยเป็นตัวทั้งบำรุง แล้วก็ช่วยให้ Eye Shadow ของคุณติดทนนานระหว่างวันนะคะ แล้วก็ลงไปที่เปลือกตานิดเดียวพอค่ะ ใช้นิดเดียวก็พอนะคะ แล้วก็ ตบๆนี้นะคะ เผื่อลงมาใต้ตาด้วย ชอบใช้นะคะ แล้วก็จะช่วยเหมือนว่าเป็น แนวกึ่ง eye cream ไปด้วยในตัว
ต่อไป
ขอลงแป้งฝุ่นค่ะ วันนี้ใช้ของ lotree ค่ะ ชื่อว่า lotree โรซาดาวูริก้า Loose Powder นี่แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะ กระปุกใหญ่เหมือนกันนะ ประมาณ25 กรัมนะ กระปุกใหญ่ทีเดียว ข้างในเขาก็จะมีพับมาให้แบบนี้นะคะ พับสีขาวๆ แล้วก็ มีพับ มาให้อีกหนึ่งอันนะคะ บางทีเราไม่ต้องไปซื้อพับเพิ่มนะคะ โอเค ก็ใช้มีกระจกให้ด้วยเก๋เนาะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ลงแป้งฝุ่นลงไปนะคะ ก่อน มีหลายคนถามเข้ามาว่า ทำไมต้องลงแป้งฝุ่นก่อน ทำไมไม่สามารถลงแป้งอัดแข็งได้เลย คือจิ๊บเคยลองหลายทีแล้ว ก็คือบางทีเราอยากจะประหยัดขั้นตอนการที่ไม่ใช้แป้งฝุ่นแล้วก็ลงแป้งอัดแข็งไปเลยเนี่ย มันทำให้หน้าเป็นคราบอะค่ะ พยายามหลายทีแล้ว จิ๊บคิดว่าการลงแป้งฝุ่นให้มันเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยลงแป้งอัดแข็งเนี่ยมันจะดีกว่านะคะ ค่ะ ต่อไปพอมีแป้งฝุ่นแล้วก็ต้องมีแป้งอัดแข็งเนาะ จิ๊บชอบแบบหน้าแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่ชอบหน้าแน่นก็ข้ามแป้งฝุ่นแป้งอัดแข็งไปเลยก็ได้นะคะ แป้งอัดแข็งตัวนี้จิ๊บใช้เหมือนกันค่ะ lotree ค่ะ lotree โรซ่าดาวูริก้า Triple Cake SPF 32 PA บวกบวกบวก ตัวนี้ Triple Cake คืออะไรนะคะ Triple Cake ตัวนี้จะเป็นแป้งผสมไฮไลท์ค่ะ วันนี้อยากให้หน้าค่อนข้างวิงนิดนึงนะคะ ก็เลยตัวรองพื้นที่ใช้เนี่ยมันไม่มีส่วนผสมของ glitter ให้วิงเลย จิ๊บชอบหน้าวิงวิงจิ๊บก็เลยใช้ตัวแป้งที่มีผสมไฮไลท์เนี่ยช่วยให้มันวิงนะคะ ค่ะ ก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ แพ็กเกจเขาก็เป็นสีม่วงเนอะ lotree จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็พับเป็นสีม่วงข้างในนะคะ ข้างในก็เป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะมีพับแถมมาให้เสมอ เป็นพับที่แบบแน่นๆ ที่ไว้กด อ่ะ อันนี้เป็นพับแบบตบๆมาได้นะ ตบๆนิดเดียว โอเค อาจะถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ lotree เนี่ยค่ะ ใช้มานานแล้ว ใช้ตั้งแต่ ตอนที่ เขายังไม่นำเข้ามาประเทศไทย ก็คือมีเพื่อนเกาหลีแนะนำว่าเฮ้ยยี่ห้อ lotree เนี่ยมันเป็นยี่ห้อที่ดีนะ แบบเรื่องแป้งเขาเนี่ยโอเคอย่างรุนแรงอะไรเงี้ย ก็เลยลองใช้ดูใช้แล้วก็ชอบติดใจ ขออนุญาตใช้แปรงนะคะ เพราะจิ๊บชอบใช้แปรงมากกว่า แปรงที่ใช้ลงแป้งฝุ่นอัดแข็งควรจะเป็นแปรงเนื้อแบบแน่นๆนิดนึงนะคะ คาบุกิก็ได้ค่ะ แล้วก็
อย่าพยายามปัดออกนะคะ เพราะว่าแป้งที่ปัดออกเนี่ยคือมันจะกระเด็นออกไปข้างหลัง มันก็เปลืองอะค่ะ เราก็ใช้แค่กดเอา อย่างนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ทาตาค่ะ วันนี้จะไปใช้อายแชโดว์สีค่อนข้างวิงวิงนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ค่ะของ canmake ค่ะ เบอร์ 03 นะคะอายแชโดว์สี Coral นะคะ เป็นโทนสีส้ม แล้วก็ชมพูส้มๆ สีพีชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมี 5 สีเนาะ แล้วเขาก็จะมีวิธีการทาไว้ด้านหลังด้วยนะคะ ก็จะเป็นข้อดีของ Eyeshadow Palette นะคะ ของ canmake เนี่ยที่จิ๊บชอบใช้นะ มันก็จะมีวิธีการบอก แต่วันนี้เราจะไม่ทำตามวิธีเขา ต้องทำตามวิธีที่จิ๊บจะสอนนั่นเอง โอเค ค่ะ วันนี้นะคะจะเลือกใช้ช่องนี้ค่ะ สีส้มนะคะ สีส้มๆนะ อันนี้จริงมันก็มีสีชมพู แต่ว่าอยากออกเป็นส้มมากกว่า แล้วก็ส้มกับน้ำตาลสองสีนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ค่ะ แล้วก็ใช้แปรงอายแชโดว์ปกติค่ะ หัวกลมๆนะคะ ลงที่สีส้มนี้นะคะ ส้มนี้นะคะ ทาที่บริเวณเปลือกตานะคะ เปลือกตา ครึ่งเปลือกตานะคะ ข้างบนเว้นไว้นะคะ สองข้างเลยค่ะ เสร็จแล้วขอแอบใช้สีนี้นิดนึง ไหนๆเขาก็ให้มาละ สีขาวๆนะคะ เป็นไฮไลท์ค่ะ เป็นไฮไลท์ เป็นหวัดค่ะช่วงนี้ พูดจะเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ โอเค ไฮไลท์นะคะ จะใช้แปรงแบนๆค่ะ ลง ช่วงโหนกคิ้วด้านบนนะคะ blend ให้ลงมาถึงสีส้มนิดหน่อยก็ได้ค่ะ จะได้ดูให้กลืนๆกัน ตาล่างค่ะ ใช้สีส้มเช่นเดิมนะคะ ลงตรงส่วนของหางตาล่างจนถึงหัวตานิดนึงค่ะ ก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลงข้างบนเสร็จแล้ว แล้วก็ลงมาด้านล่างด้วยนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ อายไลเนอร์นะคะ วันนี้ขอใช้เป็นดินสอกับ gel liner นะคะ จะไม่ใช้ตัวแท่ง liquid นะคะ ดินสอค่ะ ก็จะใช้ของ Make Mania ค่ะ สีดำปกตินะคะ กันน้ำ ก็เขียนตรงขนตาด้านในก่อนนะคะ สองข้างค่ะ ใช้ gel liner ค่ะ Gel liner ใช้ได้ทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าใครอยากให้ดู soft หน่อยก็ใช้สีน้ำตาลเข้ม ถ้าใครอยากให้ดูคมๆนิดนึงก็ใช้สีดำนะคะ วันนี้จิ๊บขอใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ ตัวนี้เป็นของ Lasting Gel Liner นะคะของญี่ปุ่น จำแพ็กเกจไม่ได้นะคะจำได้ว่าซื้อที่พารากอนตรง B-Trend นะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำแล้วล่ะค่ะ ใครมีดำก็ใช้ดำก็ได้ ไม่ได้มีปัญหานะคะ โอเคเราก็ จะเขียนเป็นเส้นบางๆนะคะ อยู่ตรงหัวตา ตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตา ลักษณะจะเป็นลากไปแล้วก็หางยาวออกไปข้างหลังนิดนึงนะคะ ไม่กระดกนะคะ วันนี้เราจะเน้นหางตาตกนะคะ โอเคค่ะ เราก็ค่อยๆ ถ้าใครไม่ถนัดเขียน gel liner ให้ใช้มือนะคะ ยกเปลือกตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้คล้ายๆต่อจุดไข่ปลานะคะ มันจะง่ายกว่านะคะ ค่อยๆต่อจุดไปเรื่อยๆ ถ้าใครโปรแล้วก็ปรืดไปเลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ลากหางตาให้ตกลงนะคะ ยาวออกไปประมาณ1 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หางตาตก ได้หางตาตกทั้งสองข้างแล้วนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ลากลงนะคะ แล้วก็อยู่ที่หางตาประมาณ1 เซนค่ะ ต่อไปเราจะลากหางตาล่างนะคะ ให้มาอยู่ถึงประมาณกึ่งตาดำค่ะ เวลาลากนะคะ ให้ลากออกมาด้านนอกค่ะ พยายามอย่าไปลากชิดขนตานะคะ เราต้องการให้ตาเราดูโตแล้วก็แบ๊ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปเขียนข้างในตาเราก็จะดูเล็กนะคะ ให้เราลากออกมาด้านนอกนะคะ แบบนี้ค่ะ เราดึงลงมาก็ได้ค่ะ ลากนะคะ ให้ใช้เจลอายไลเนอร์เนี่ยอย่าเพิ่งเติมก็ได้ ให้เราใช้ที่มันเหลือๆที่แปรงลองวาดดูก่อนนะคะ ลากต่อจากหางตาข้างหลังเนี่ยนะคะ ลากออก นี่ค่ะ ให้มีช่องเห็นไหมคะ มันก็จะมีช่องแล้วนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลากต่อจากหางตานะคะ ให้มีช่องเช่นกันนะคะ ครึ่งตาดำนะคะ ส่วนหัวตาข้างหน้าทำยังไงนะคะ ให้ลากชิดด้านในค่ะ ก็คืออันนี้อยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้ติดด้านในเลยค่ะ เราก็เปิดเปลือกตามานะคะ เราก็ค่อยๆ ต่อจุดไข่ปลาค่ะ มาจนถึงชน
กลางตาดำที่เราลากข้างนอกไว้นะคะเราก็จะได้ตาที่ข้างใน ดำถึงครึ่งตาและด้านนอกนะคะดำถึงครึ่งตาเช่นกันนะคะระบายช่วงที่ เราเว้นว่างไว้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะช่วงที่เราว่างไว้เราจะทำให้ตาเราเนี่ยดูแบรวมากแบรวจริงๆนะคะเราลองเราระบายลงไปเลย นะคะสีขาว ตรงช่องว่างเนี่ยนะคะ ตรงช่องว่างเนี่ยนะคะให้มันเป็นขาวๆค่ะมันจะทำให้ตาเราดูโตขึ้นคือเราจะเพิ่มช่องว่างระหว่างตาขาวนั่นเองนะคะเราก็เลยใช้สีขาวเป็นการหลอกเอานะจ๊ะ ต่อไปขอเติมหัวตาสักเล็กน้อยนะคะหัวตาเนี่ยเมื่อกี้เราลากแค่ตรงหัวนี้ใช่ไหมคืออยากให้มันออกมาแบบชนเป็นปีกนกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ลากเพิ่มนะคะจากตรงหัวตาด้านในนะคะลากออกมา นิดเดียวพอนะอย่าจิกมากจะน่ากลัวนะคะ ลากออกมาข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะนิดเดียว แล้วก็ไปต่อกับตาด้านในนะคะ หลังจากที่เราได้ตาที่หัวออกมาจิกนิดนึงแบบนี้แล้วนะคะค่ะตาหลังนะคะขอเบลนด้วยสีน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลวิ้งวิ้งที่เคยบอกไว้นะคะคือตัวนี้นะคะให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะก็ใช้ สีน้ำตาลตัวนี้เลยค่ะ น้ำตาลออกส้มๆนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็พยายามเบลนส่วนที่เป็นสีดำหางตาตรงนี้นะคะให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ขนตาปลอมจิ๊บใช้ตัวนี้ค่ะ PCOSA 316 นะคะด้านบนนะคะส่วนด้านล่างนะคะจิ๊บจะใช้ PCOSA เหมือนกัน SW6 นะคะเป็นช่อๆแบบนี้นะคะค่ะก็ เดี๋ยวเราจะมาตัดขนตากันนะคะ ขนตาล่างนะเอาติดขนตาล่างก่อนขนตาล่างเนี่ยจะใช้แค่ ประมาณเศษ3/4ของตัวขนตานะคะเราตรงหัวตาเราจะเว้นไว้ประมาณสักถึง หัวตาดำตรงนี้ค่ะเราจะติดแค่ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะคะตั้งแต่หางตานะคะ
ติด
ติดเข้ามานะคะ ติดตรงไหนติดตรงสีน้ำตาลนะคะเราอย่าไปติดตรงสีขาวนะคะเราต้องการเว้นสีขาวให้เป็นเหมือนตาขาวของเรานะคะ ติดแบบนี้ค่ะ
บนเราจะใช้แค่ เว้นช่วงหัวตาไม่เหมือนกันค่ะ เว้นช่วงหัวตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติดเป็นข้างหลังไปค่ะ ให้มันเน้นตกลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะติดเอียงไปข้างหลังนิดนึงค่ะ ค่ะติดขนตาบนนะคะ แล้วก็ ติดตั้งแต่หัวตานะคะ เว้นไว้แล้วก็มาติดประมาณครึ่งกลางตา ค่ะ แล้วก็ติดอย่างนี้ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ติดเหมือนกันนะคะ ติดค่อนไปด้านหลังนะคะ ที่เรารอกาวแห้งนะคะ ก็ขอ ปัดแก้มก่อนนะคะ แก้มวันนี้นะคะจะใช้ของ Bobbi Brown ค่ะ สี Coral นะคะ ในเมื่อว่ามันเป็นพีชไปหมดแล้ว แก้มเราก็ควรเป็นพีชเช่นกันนะคะ เป็นสีวิ้งวิ้งค่ะ ของ Bobbi Brown สีนี้ค่ะ ก็ลงตรงแก้มนะคะ เน้นหน้าแก้มเยอะหน่อยนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบแบ๊วๆเนาะ ก็เน้นหน้าแก้มเยอะนิดนึงนะคะ แล้วค่อยไล่ปัดไปด้านข้าง ยิ้มให้เห็น apple cheek ก็ได้ค่ะ แล้วก็ป้ายลงไป โอเคค่ะ แก้มนะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ สองข้างนะคะ ก็ต่อไปนะคะ เป็นการปัดมาสคาร่าค่ะ อันนี้ลูกสาวค่ะ เพิ่งออกเพิ่งตื่น โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ปัดมาสคาร่าค่ะ ก็ ขอดัดขนตาก่อนนะคะ แล้วก็ดัดขนตาบนค่ะ ค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะจิ๊บใช้ The Falsies ของ Maybelline นะคะ ด้านบนค่ะ ก็ปัดไปนะคะ เน้นตรงส่วนข้างหน้าที่เราไม่ได้ติดขนตาก็ได้ค่ะ มันจะได้มีขนตาเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ข้างนี้ค่ะ ขนตาล่างค่ะ ตัวนี้ค่ะเพิ่งออกใหม่ค่ะ เป็น canmake Roller Lash Mascara ค่ะ เป็น Mascara สำหรับปัดขนตาล่างโดยเฉพาะนะคะ หัวแปรงจะเป็นเล็กๆแบบนี้ค่ะ มันจะเข้าถึงขนตาล่างง่ายนะคะ แล้วก็ปัดส่วนที่เราไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ เพื่อเพิ่ม มิติให้ขนตานิดนึงนะคะ ตัวนี้ใช้ดีใช้ทุกวันเลย เพราะว่าหัวมันเล็กมากแล้วก็มันเข้าถึงขนตาได้ดีเลยอะค่ะ คิ้วยังไม่ได้เขียนค่ะวันนี้ก็เขียนง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเนียบมากก็ได้ค่ะ จิ๊บใช้ของ canmake ที่จริงวิดีโอเขียนคิ้วมีนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างอีกทีนะคะ ก็คือเราจะใช้ตัว canmake ค่ะ Eyebrow Liquid ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าที่ใช้ตัว Liquid เนี่ย เพราะว่าคิ้วจิ๊บเป็นคนที่ค่อนข้างสั้นนะคะ แล้วบางทีใช้ฝุ่นอย่างเดียวมันไม่ติด อยากจะวาดตัวนี้เป็นโครงก่อน แล้วมันใช้ดีใช้มาประมาณ 4-5 แท่งแล้วหมดแล้วก็ซื้อแล้วซื้ออีกค่ะ ใช้เบอร์2นะคะ ค่ะ ก็ส่วนที่หางที่หายไปจิ๊บก็จะเน้นให้มันเป็นตรงๆนะคะ ไม่ได้โก่งมาก ลากเพิ่มลงมา ถามว่าคิ้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ก็วาดตามรูปคิ้วของตัวเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่กำลังฮิตๆกันจะเป็นคิ้วทรงที่ค่อนข้างจะตรงแบบสาวเกาหลีนะคะ ไม่โก่งมากนะคะ เห็นไหมคะ มันจะติดง่ายมากเลย มันก็จะมีโครงให้เราเติมสีเพิ่มลงไปแค่นั้นเอง ส่วนอายแชโดว์จิ๊บใช้ของ อีตูดี้สีน้ำตาลนะคะ ที่ไม่มี glitter นะคะ ตัวนี้ก็ใช้มานานแล้ว ใครมีอายแชโดว์สีน้ำตาลที่เหมาะกับคิ้วตัวเองก็ใช้ได้นะคะ ก็ระบายสีเพิ่มลงไปแค่นั้นเอง เติมให้มัน ดูเต็มขึ้นเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะจะขอใช้ gloss นะคะ ในการทา เพราะว่าไม่ได้อยากให้ลุคมันหนักมากนะคะ วันนี้จิ๊บก็เลยจะใช้ gloss ของ Estee Lauder ค่ะ สี Peach เหมือนกัน มีวิงวิงด้วยตัวนี้นะคะ Estee เขาจะมีกลิ่นเฉพาะอย่างหนึ่งของเขา ถ้าใครไม่ชอบน้ำหอมอาจจะไม่ชอบตัวนี้ แต่จิ๊บว่ามันก็หอมดีใช้ได้ค่ะไม่แพ้ โอเค ทาลงไปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วง่ายมากเลยค่ะ ก็คือมันจะเป็นตาแบบค่อนข้างจะตกนิดนึงนะคะ เราก็ทำให้ตาเราดูโตขึ้น เพราะว่าเราใช้ส่วนของสีขาวมาแทนตาขาวเรานะคะ แล้วก็ลากให้หัวตายาวขึ้นทำให้ตาเราดู โตขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะสำหรับสาวญี่ปุ่นที่ชอบทำหางตาตกตาแบ๊วทำยังไงก็เลยอยากทำเลยมาลองทำให้ดูกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะคะ นี่ทำไมก้มค่ะกำลังไปจับน้องเบล เดี๋ยวแนะนำน้องเบลให้ดูหน่อย น้องเบลโชว์ตัวซิโร่ค่ะ อันนี้คือน้องเบลนะคะ น้องเบลเพิ่งได้มาค่ะ อายุ5เดือนแล้ว อยู่กับจิ๊บมา2เดือนแล้วค่ะกำลังซนเลยทีเดียว วุ่นวายมากกัดมือตลอดเวลาค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมนะคะ ไว้วิดีโอหน้าจะเสนออะไรใหม่ๆให้ชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
My beautiful girl, beautiful girl, 그대는 아름다운 나의 beautiful.
ย
나는 너무 이뻐. 난 참 섹시해. 미모는 나의.